กินกาละแมกัน
ก็คือยืดมาก
เนี่ย ยืดแต่ เดี๋ยวเราแกะก่อน โอ้โห มีอีกรสหนึ่งด้วยนะ หืม
ยังจะถือ ยังได้ยีราฟเด้อ ก็คือ
หนุกมาก เมื่อกี้แม่เราเรียกนะ ไม่มีอะไร อืม ยืดมาก อืม อืม ยืดยืด ยืดมาก พวกแกยืด อืม เด้งกระเด้งเด้งเด้งกะเด้งเด้ง ฝากกดติดตามให้หน่อยนะ ถ้าครบสิบ สิบติดตามแล้วฉันจะมาทำต่อ หรือห้าใจก็หรือห้ากดติดตามก็ได้ ดู ดู อืม เหนียวมาก เรากินอีกรสหนึ่งไปแล้วนะ อร่อยมาก อืม อืม อร่อย หมดแล้ว